ชน์ในการส่งเสริมและทำให้สุขภาพของคนในชุมชน มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็สามารถช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นของคนระยองจำนวนประมาณ 500 ทุน โครงการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ
เสร็จนะครับ ซึ่งปกติเราทำไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่เราสามารถทำกันได้ แล้วก็ผ่านมาด้วยดี ส่วนกองทัพที่สี่เนี่ยกองทัพสำคัญมาก
ท้องถิ่น นี่คือถือว่ามีความสำคัญที่องค์กรหนึ่งชุดหนึ่งมีอะไรไหม ให้เราควบคู่อยู่กันได้ใช่ไหม เขาเป่าท้องถิ่นท้องถิ่นก็ยินดีนะครับ ก็เรียนว่าโดยเฉพาะสมาคมเพื่อนชุมชนเนี่ยนะครับ ก็เป็นองค์กรที่มีความสำคัญเกี่ยวกับชุมชนเกี่ยวกับพื้นที่ในเขตที่รับผิดชอบนะครับเขตควบคุมมลพิษ ท้องถิ่น นี่คือถือว่ามีความสำคัญที่องค์กรหนึ่งชุดหนึ่งมีอะไรไหม หลายๆภาคส่วนที่ผ่านมานะครับในนามเทศบาลตำบลทับมาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารนะครับสมาชิกเขาแบ่งเขตดูแลกันนะ แล้วก็มาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะท่านตอนนายแพทย์เขาก็มีรายงานมีรุ่นมีนี่เขานะคือลงลึกแล้วก็คณะกรรมการรวมทั้งแกนนำสุขภาพ ผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำชุมชนนะครับ
พลานามัยที่ดีของคนในชุมชนเป็นสำคัญ ซึ่งปัญหาโรคติดต่อไม่ว่าเป็นโรคติดต่อเชื้อไวรัส